รูปสวยรวยทรัพย์จริงๆค่ะ น้องลิซ่าblackpink ได้ต่อสัญญากับทางเดนทิสเต้เป็นปีที่ สอง แล้ว เห็นว่าแบรนด์ค่ะต้องทุ่มเทอย่างมากนะคะ มีการจ่ายค่าตัวเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ ประมาณ สอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ได้นะ แต่มาปีนี้ค่ะ เพิ่มเป็น สี่ ล้านกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ลองคำนวณเล่นๆดูค่ะ ตอนนี้ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ สามสิบหก บาทกว่าใช่ไหม ถ้า สี่ ล้าน ยู เอส ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านกว่าบาทไทยกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมเลิศมากจริงๆค่ะ เห็นเขาว่านะ ก็ปรับตามความดังนะคะ ระดับโลกของเธอค่ะ ที่มีเพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่าอีกด้วย แต่ว่าทางแบรนด์ค่ะ ก็บอกว่ายินดีที่จะจ่ายนะคะ ก็เห็นว่ามีการต่อกว่าจะต่อสัญญาได้เนี่ย คือมันค่อนข้างจะยากค่ะ เพราะว่ามีหลายแบรนด์เนี่ยติดต่อน้องลิซ่าเข้าไปนะ อยากจะให้เธอค่ะไปเป็น brand ambassador ให้นะคะ มีกันเป็นแบบว่าเป็น สิบ แบรนด์กันเลยทีเดียวนะ แต่ว่าเหตุผลหนึ่งค่ะที่น้องลิซ่าเลือกแบรนด์เดนทิสเต้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นใช้แบรนด์นี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็เคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะ จึงทำให้สุดท้ายค่ะทุกอย่างลงตัว ส่วนบลิงอย่างเรานะคะ ถ้าอยากจะเปย์น้องค่ะ คงจะต้องเก็บตังค์กันหน่อยนะ เพราะเห็นว่าปีหน้าค่ะ เขาจะมี plan ที่จะออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะ เป็นยาสีฟันที่แพงที่สุดในโลกนะคะ ราคาตั้งแต่แบบหลักพันนะ ไปจนถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ โดยน้องลิซ่าค่ะจะเป็น brand ambassador คนแรกของ product นี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้นนะที่จะได้ครอบครองที่มันเป็นสูตรเฉพาะแบบว่าเหมือนกับรายบุคคลด้วยอะค่ะ ก็หลังจากที่มีการประกาศออกมานะว่ามีการต่อสัญญาค่ะ เขาก็มีการบอกด้วยนะคะว่าเดี๋ยวปีหน้าค่ะ สองพันยี่สิบสาม จะมีการจัดงานแฟนมิทติ้งเนาะ ได้เจอกันกับน้องลิซ่าอีกด้วยนะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตนะข่าวสารนะ เรื่องน่ายินดีของน้องลิซ่ามาฝากแล้วกันค่ะ น้องรับทรัพย์อีกแล้วนะคะ เป็นหลักร้อยล้านกันเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า